กับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งได้เดินทางมาติดตามตัวเลขกับคุณพ่อสาลีครับท่านผู้ชม ยินข่าวว่าเพิ่นฝันดีฝันเกี่ยวแก่กับโทรทัศน์ครับท่านผู้ชม ฝันเกี่ยวแก่กับโทรทัศน์ที่ว่าเลขออกในโทรทัศน์งวดก่อนๆเนาะครับเนาะ งวดวันที่16เมษายนนี่เพิ่นก็ฝันเกี่ยวกับโทรทัศน์อีกครับท่านผู้ชม สิเห็นเลขในโทรทัศน์บ่ก็มาเบิ่งกับคุณพ่อสาลีครับนั่งถ่าอยู่เป ใต้ห่มขามนี่เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแอมเลาะทุ่งนำเด้อครับท่านผู้ชมเดี๋ยวบ่าวแอมเลาะทุ่งก็สิเข้าไปถามคุณพ่อสาลีว่า ความฝันไปมาจังไดเลข2ตัวหรือ3ตัวเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมกันเลยครับสวัสดีครับคุณพ่อสาลีโอ้ยฝันว่าจังไดเนาะครับเว้าให้ FC ฟังหน่อยครับ
โยความผันนั่นมันผันก็เกี่ยวกับโทรทัศน์นั่นล่ะ แต่
เกี่ยวกับโทรทัศน์อีกแล้ว
เกี่ยวกับโทรทัศน์แต่ว่ามันของบ่เห็นเลขในจอโทรทัศน์
โอ้
แต่ว่ามันโทรทัศน์มันก็โทรทัศน์รุ่นเก่า
ครับ
รุ่นเก่าๆบ้านนี่เขาขาย
ครับ
พอเขาขายนั่นผู้เขาซื้อนั่น ผู้ขายเขาว่าจะขาย2,000
ครับ
ผู้ซื้อนั่นเขาให้1,900
ครับ
ก็เลย19นี่ละ19นี่ละบ่ให้พอ2,000ดอกว่าซั่นผู้ซื้อว่าก็เลยถือโทรศัพท์โอ้โทรทัศน์ก็ย่างเลย
ครับ
คนซื้อนั่นแต่ว่าเป็นซื้อโทรทัศน์มันคู่คุณ
ครับ
ว่า หูเมื่อขึ้น พัด มันมาคือสิเทียมตัวเก่าแต่เนาะ19กับ20ตัวหนึ่งหัน
ครับ
คือมันสิ20บ่จังว่า
20เนาะ
มันสิ20กับ19นี่ล่ะ
ครับเพราะว่าราคา19บ่
แต่ราคา19แต่ว่าผู้เขาขายเขาจะขาย2,000
ขาย2,000ก็เป็น20 19นี่1,900บ่หรือจังได
1,900เขาจะขายเขาผู้ซื้อนี่ให้1,900
ครับ
ผู้ขายนั่นจะขาย20โอ้จะขาย2,000
2,000โอ้ ขายโทรทัศน์
ขายโทรทัศน์เก่าซ่อมแล้วซ่อมมาใหม่ๆว่าซั่น
อืม
เลยสิขายให้ว่าซั่น
ครับ ก็เบิ่งได้ภาพติดนี่ล่ะเนาะ โอ
ก็
้
ว่ามันหูเมื่อขึ้นมาก็เลยคิดว่ามันสิหยังมันจังสิ19 20อยู่ใกล้ๆกันแท้ว่า
ครับ บางหันก็10เนาะ
นะฮะก็10หยังสิใกล้เลขเก่าแถวซั่นดอกคันแม่นเลขเด้
อาจสิ ครับครับครับ
พ่อใหญ่เนี่ยมันแจ๊กก็ว่าสิ19แล้วก็โทรเขาว่าสิซื้อ19นั่นล่ะ
ครับ
โอ้เขาสิซื้อแค่19
1,900
ครับ1,900อืม
ผู้ขายจะขาย2,000แต่ว่าหากผู้ว่าสิให้1,900ก็เอาโทรทัศน์ไปแล้วได้บ่
1,900 โอ้ขายแล้ว
ถือโทรทัศน์ยากไปแล้วแต่1,900เท่าละ
ครับ
งวกลบหลังมั่งที่ก็เอื้อนมาใส่เจ้าของโทรทัศน์อีก
ครับ
แต่1,900เท่านั้นเด้อเพิ่นว่าถ้าก็ไปเลยออดหลอดเลย
อื ม
ก็เลยหูเมื่อกันมาคือไก่เนาะไก่ของเก่าเถอะเนาะเลยว่า
ครับ <laughs> ก็เลขงามอยู่ได้คุณพ่อ
อ่า
เลข19ก็งามเนาะค่ะเนาะ
คันถ้าแปลเป็นเลขสามตัวสิเป็นตัวใดครับคุณพ่อ ให้คุณ
มันคือบ่เข้าสามคันแปลเป็นเลขสามตัวนี่ก็สิมีศูนย์
ครับ
สิเป็น019สิ0 020นี่
019
แม่น
กับ20นี่ล่ะเนาะ
เออ020นี่ล่ะ
020
020
ครับคันถ้าแปลเป็นเลขสามตัว
ถ้าเป็นเลขสามตัวแต่เป็นเลขสองตัวก็19
19กับ20บ่ครับ
กับ
20
ครับโอ
20
้
แต่ว่าก็ว่ามันงามนะเลขก็ว่างามฝันจังซี่ก็บ่เคยฝันจังเทื่อดอก
ครับ
เนี่ยฝันก็ เขาก็ว่าได้ยินในหูเนาะเขาว่าให้19ร้อยเท่าละ19ร้อยเท่าละเขาก็ว่าถ้าเขาก็ถือแลนเลย
ครับโอ้
โทรทัศน์นั่น
ครับ
มาก็เลยว่า สะดุ้งขึ้นก็หยังมาเกี่ยวเลขบ่เขาว่า
ครับ แต่
คือสิแม่น
อืม ครับ
คือสิแม่นมาเกี่ยวเลขนี่เนาะ
ครับ
พ่อใหญ่น่ะคาดว่าบ่19กับ20แท้ๆแล้วมันบ่เกี่ยวแล้วมันเที่ยวนี้แล้วว่ะ
บ่ ครับบ่ออกเที่ยวหันก็ต้องเที่ยวนี้เนาะคุณพ่อเนาะ
เที่ยวนี้ล่ะ บ่19กับ20น่ะ
ครับ บ่19ก็20
แต่คือมั่นใจนี่คือ19
ครับมันมักนี่19
19ตัวเดียวมาเขาก็ว่าให้ฟังได้ยินในหู
ครับ
ได้ยินในหูว่า19 19
19 19
ก็บ่แม่นว่า19เนาะ19เขาว่า
โอ้19 19
19ร้อยนั่นนะ
19ร้อยก็หมายถึงว่า1,900เนาะ
1,900ให้19ร้อยเท่าไหร่19ให้19เขาว่าเขาก็ไปเลยนะ
ครับ
เขาก็ถือโทรทัศน์ลงเฮือดไป
เปิดอาดลาด <chuckles>
ทั้ง ย่างขึ้นไปทั้งหัวนอนหมดละ
ครับ
ย่างจากเฮือนผู้ซื้อ
อืม
หมอซื้อหมอขายแล้วก็แล่นน้ำคนนะบ้าน
ครับ
สิไปเอาโทรทัศน์คืน
โอ้
แต่ว่าหังบ่ทันหมอนั่นว่าให้19ก็เลยหลบหมอคนผู้ขายก็คือคนขายแยงบ้าน
คนคือคนขาแยงนี่
คือคนขายแยงแล่นบ่ทันผู้ซื้อ
อืม
สิไปเอาโทรทัศน์ลบคืน
คนขาแยงขายโทรทัศน์ให้บ่
คนขายแยงขายโทรทัศน์ให้
อืมครับครับ
ก็บ่แม่นว่าขันว่าแยงมันคนขาหน่อยขาเลี้ยวแว้งสัตว์นะ
ครับครับครับ
ก็เลยย่างซ่าย่างบ่ทันผู้ซื้อ
ขาหน่อย ครับ
ผู้ซื้อไปเลยออดหลอดจักแม่นไผซื้อบ่
ครับ บนคนในบ้าน
บ่ฮู้ว่าผู้ซื้อ
โอ้ <laughs> จักมาแต่ทางไหน
ผู้ซื้อจักแม่นไผ ถ้าฮู้เมื่อขึ้นว่า เกี่ยวกับสิซื้อโทรทัศน์นี่1900 1900เลย
ครับ
เสีย2,000เด้อบ่เสีย19เสีย2,000เด้อเสีย19ก็เว้าควรทีเดียวไปเลย
ครับ แต่เก่าว่าคันถาคุณพ่อสาลีฝันเกี่ยวแก่กับโทรทัศน์นี่มักสิออกเลยเนาะครับเนาะ
จังว่าก็คือว่ามันสิออก
อืม
บ่ออก19ออก20เลย
คืองวดก่อนๆนี่ก็ฝันว่าได้กดรีโมทโทรทัศน์เนาะ
เออ
กดโทรทัศน์กดโทรศัพท์เด้เนาะ
โทรศัพท์หลวงตา
ครับ
ในวัด
ครับ
เจ้าคู่ในวัด
ครับ ปัดไปออกรีโมทไปปัดไปออกเลข
ไปออกในจอโทรทัศน์
ครับผม
นี่มันบอกในจอโทรทัศน์แต่ว่ามัน โทรทัศน์นั่นก็เปิดไปก็เหลือมาไปอยู่ในหน้าจอแต่ว่าบ่มีหยังเพียงแต่ว่า
โอ้ บ่มีภาพ
ผู้ซื้อแต่ว่า19 19ให้19ร้อยนี่ล่ะว่า
ครับ
พ่อใหญ่ก็สะดุ้งขึ้นพ่อใหญ่ก็ เลขมันคือไก่ตัวเก่าแท้
อืม
แต่ว่ามันใจนี่มันใจ19
19
19 19ครับ
มั่นใจเลยล่ะ19
เลข เลขสองตัวนี่แหละเนาะคุณพ่อเนาะ
เลขสองตัวนี่
คันถ้ามา
คันสิหาจับ คันสิหาจับสามตัวใส่ก็จับศูนย์ใส่
จับศูนย์ใส่
จับศูนย์ใส่
ครับ
เพราะว่ามัน คือสิศูนย์นั่นล่ะ
ครับ
10นี่มันสิหนึ่งบ่นะบ่หนึ่งนะ
อืมครับครับ
19มันก็เป็น19อยู่แล้วแม่นบ่ก็ 019หรือ 0 020จังซั่น
ครับ ครับ ครับ020เป็นสั่น
มีสองขุมเท่านั้น
ครับ คันถ้า FC มักตัวใดก็เอาไปจัดเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ บ่าวแอมเราทงก็มาติดตามครับ คุณพ่อสาลีครับท่านผู้ชม งวดของหันกะ ใกล้เคียงงวดก่อนกับเขาเต็มๆครับงวดนี้ฝันเกี่ยวแกกับโทรทัศน์อีก ก็ถือว่าสิมีโชคอยู่ครับสิมีโชคอีกอยู่ ครับคุณพ่อสาลีคุณพ่อสาลีก็ดีใจหุ่มๆอยู่ว่าซั่น เนาะคุณพ่อเนาะ
ดีใจ ดีใจอยู่
ครับ มีหยังสิเว้าครับท่านผู้ชมอีกนะครับคุณพ่อสาลี
นี่เท่านั้นล่ะ
นี่เท่านี้เนาะครับเนาะ
ว่าไปหลายมันก็สิหลายไปนั่นน่ะมีทอว่า
ครับ <laughs>
เขาสิซื้อโทรทัศน์1900นี่ล่ะ
เท่านี้ล่ะ
จำได้เต็มหูนะ
ครับ ฝันเมื่อใดนี่ครับนี่
มันคืนว่านี่
โอ้ฝันขึ้นว่านนี่ครับ ฝันเมื่อขึ้นว่านนี่เด้อครับ
มันขึ้นว่าก็เลย คิดเบิ่งปะ มานั่งคิดอยู่ไปหน้าก็คิดอยู่ว่ามันจะออกมันจะออกตัวไก่ตัวเก่าแห้งแท้ว่ามันจะไหนนี่ก็บ่แน่แล้วตัวเก่าซ้ำสองเทื่อก็ยังมีอยู่คือเบิ่งกันหนึ่ง
ครับครับครับแมนอยู่ แมนอยู่ก็ลองเบิ่งเนาะครับคุณพ่อ
ว่ามันก็ว่าความมั่นใจก็อยู่19
ครับมั่นใจก็อยู่19ครับผม
มีหยังหนึ่งหันมาออก18แล้วยังมาสิ19อยู่
แมนอยู่ <laughs> บ่แน่บ่แน่บ่แน่
ก็บ่แน่เด้อค่ะคุณพ่อเนาะค่ะเนาะ
เลื่อนขึ้นเลื่อนลงก็ได้
บ่แน่
ครับ
เอาหาตัวนี้มันเป็นเหล็กรางตัวนั้นเป็นเหล็กบนกับบ่ฮู้เนาะ
ครับครับแมนแมนแมน
นั่นเหล็กมันออกสองระบบใด
ครับครับ
ทั้งล่างทั้งบน
ครับมันยังมันจะเกิดขึ้นได้เนาะครับเนาะ
ยังมันเกิดขึ้นได้
หาถือลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งก็ลองเอาไปซื้อลองเบิ่งกับคุณ
ซื้อแล้วล่ะลอตเตอรี่นั่นก็ซื้อ19แล้ว
พ่อสาลี โอ้ซื้อไว้เรียบร้อยแล้วเด้อครับท่านผู้ชม
ซื้อไว้แล้ว
ครับครับครับ
ซื้อ 19
ลอตเตอรี่ก็ซื้อ ครับ
ซื้อไว้คู่หนึ่ง
อืม ครับผมก็ขอขอบคุณขอบคุณคุณพ่อสาลีหลายๆครับที่ให้ตัวเลขงามๆ FC กับบ่าวแอมเราทงเอาไปซื้อลอตเตอรี่ครับครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวบ่าวแอมเราทงก็สิจดใส่กระดาษไว้ให้แคปหน้าจอครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแอมเราทงนำเด้อครับท่านผู้ชม เลขคุณพ่อสาลีก็งามเนาะครับเนาะ ครับผมท่านผู้ชมที่เคารพ ตัวเลขของคุณพ่อสาลีเด้อครับท่านผู้ชมเนาะครับเนาะเพิ่นฝันว่า ได้ไปซื้อโทรทัศน์กับคนขาแหย่งว่าซั่นครับท่านผู้ชม ก็เป็นตัวเลข2โตวครับ ตัวเลข2โตว1919ครับ คุณพ่อสาลีมัก19กับ20ครับท่านผู้ชม มักแห้งก็คือ19ครับ คันถามมักเลข3ตัวให้จับเด็ก0ใส่เอาเพิ่นว่าคุณพ่อเพิ่นว่า คุณพ่อเพิ่นแปลออกมาให้ก็เป็น019 190อีหยังไปสั่นเนาะครับท่านผู้ชมเนาะก็แล้วแต่ท่านผู้ชมมักก็เอาไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งครับ 0220ก็มีเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ19นี่มักแห้งครับก็เอาไปแคปหน้าจอกับคุณพ่อสาลีเนาะครับท่านผู้ชม งวดวันที่16เมษายนพศ2565ครับ นี่แหละครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเราทงกศิลาท่านผู้ชมไปก่อนเด้อครับท่านผู้ชม คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ให้มีโชคมีลาภอยู่ดีมีแห้งเฮ่งเฮ่งรวยๆครับ สวัสดีครับ19 20 019 020